มาดูเบื้องหลังแสนวุ่นวายกับคลิปหนึ่งวันของหรรษาพาเพลินกันค่ะทุกคน
มันก็ต้องถ่ายลงถนนด้วย พาเพลินเนี่ยไม่มีอารมณ์ร่วมเลย
เออพาเพลินมีอารมณ์ร่วมหน่อยอะเร็วเร็ว
ไหม เดี๋ยว ไหนไหนไหนนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง คอยเอาไหม เอาไหมเอาไหม
เออนั่นแหละ
เอาไหม คอย อึ๊บอึ๊บเอาไหมอึ๊บ
เออโอเค โอเคไปกินข้าว
และเมื่อแม่อยากได้ภาพนิ่งค่ะ <laughs> แต่จิ๋วอ่ะจิ๋วไม่นิ่งเลย
มองมองมองไม้มองไม้ มองไม้
โอเค แล้วเดี๋ยวเข้าไปหน่อยเอาเข้าไปอาปาจับ
อ่ะลุกแล้ว
มาหันษามาหาแม่มาเร็ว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 มามามานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนมามาหันษามานั่งลงนั่งลงนั่งลงเย้ เย้ เดี๋ยว อ่ะหันษาเล่นไป เย้ เย้ อะไรไปครับไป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 โอ้ได้บ้างไหมคะ
บอลยกลูกบอลจับลูกบอลยกดิเจ็บแย่งลูกบอลมันยกขึ้นมา
ฮะ
ยกขึ้นหัว
ฮะ
แย่งลูกบอลยกขึ้นหัวไปดิ
เนี่ยเหรอ
เออ ใช่ไหมมันกระโดดป่ะ
เอออย่างนี้แหละอ่ะ
เออเออ
พาเพิ่นพาเพิ่นพาเพิ่นมา
พาเพลินพาเพลินไม่เอาเหรอ
พาเพิ่น เออไปโอเค ตอนกินทีนี้เพิ่นอย่านะ
โยคอย
แล้วก็จะ ถ่ายโพสออกไปอ่ะ อย่าคอยคอยพาเพิ่นหยุดหยุดหยุดพาเพิ่นโนไม่
ก่อน กินได้
อ้าวกินได้
ไปดูคลิปที่ได้กันค่ะ <laughs> ว่ามันออกมาแล้วเป็นยังไงนะ
อ๋อ
มาดูกันค่ะทุกคนว่าหนึ่งวันของน้องหมาพันธุ์ใหญ่แบบหรรษาพาเพลินก็ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยตื่นมาก็จะเละตุ้มเป๊ะแล้วก็จะวุ่นวายมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ แม่โอก็จะให้เด็กๆเติมพลังด้วย Dog Enjoy Complete สูตรสุนัขโตนะคะเขามีสารอาหารครบถ้วน โปรอะมิโนกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายของน้องหมาถึง สิบ ชนิดค่ะ เป็นตัวหลักที่ทำให้รสชาติอร่อยและมีประโยชน์ เอาละเติมพลังแล้วก็ไปลุยกันได้เลยค่ะ กิจกรรมของเด็กๆ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาวิ่งกันแบบที่เห็นในคลิปนี้ละค่ะ แต่ถ้าแม่กับป๊าว่างก็จะพาไปเที่ยวข้างนอก แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับน้องหมาพันธุ์ใหญ่นั่นก็คือว่ายน้ำค่ะเด็กๆต้องว่ายน้ำแบบนี้ทุกอาทิตย์นะคะ ดูแลสุนัขพันธุ์ใหญ่ต้องเน้นอาหารที่โปรตีนสูงและครบทุกสารอาหารอย่าง Dog Enjoy สูตร Complete สุนัขโตนะคะ เน้นโปรตีนสูงมีเม็ดโปรอะมิโนที่อยู่ในทุกถุงน้องหมาอร่อยได้อารมณ์ดีด้วยค่ะ